มาไข่น่ารักเลย ไข่ใหญ่หลายกับบ่นี่ มองนี่กำลังงาม ซ้ำนี่กำลังงาม สองอัน สองดอก
สวัสดีแหมวันนะครับ พี่น้องแฟนเพจ ทางเพจทางยูทูบนะครับ นี่ก็มาเลาะแหมวันนะครับ อาจจะออกห่างๆ อยู่นะครับ วันนี้อาจจะมีลุ้นอยู่นะครับ ครับ ลองไปเบิ่ง ลองไปลุ้นกันต่อครับ ไปสาวแนทไป ครับ ลองมาได้แค่นี้นะครับ ไปต่อแล้วครับ นี่อีกสองตูมครับพี่น้อง ตูมงามๆ เลยครับนี่ งามเหมาะขนาดครับ อีกไข่หนึ่งครับนี่ โอ้ย บังบัง ไข่งามๆ อยู่ครับ เจอไข่อีกแล้วครับพี่น้อง ไข่งามๆ อีกไข่หนึ่ง อีกสองตูมครับ โอ้ แยกกับสาวแนท สาวแนทไปอีกทางหนึ่ง ตูมเลยครับ ยังพอมีอยู่ ที่เดิมแต่ว่าครับ ไข่ครับ สองไข่ สองไข่ น้องครับ ไข่ตูม มีอีกไข่หนึ่ง ไข่น้อย สองไข่ครับ โอ้ ตูมกำลังงามครับ ยังปะไข่อยู่ครับพี่น้อง ไข่ก็ยังพอมีอยู่
บนพี่ก็มีจ้า ไข่หน่อยอยู่
ถ้าบ่เอาเดี๋ยวคนอื่นจะมาเอาแหมตะ ตุ้มหนึ่ง อีกตุ้มหนึ่ง
ตุ้มหนึ่ง อันนี้ออกบ่มีหมู่
ออกบ่มีหมู่ ออกห่างๆ ครับ ไข่ มาสองกะต่า คนละกะต่า สาวแนทครับ แนท สาวแนทก็ไปอีกทางหนึ่ง ผมก็มาอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ปะเจอกันก็ร่วมกัน <laughs> ไปต่อเลยครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ ไข่น้อยๆ กำลังน่ารักครับ อีกตุ้มหนึ่งครับนี่ กำลังสวยๆ ครับนี่ เหมาะขนาด สองตุ้มน้อยๆ ครับ
ขึ้นไม้ยังคะนั่นน่ะ
เป็นใส่อีกกะต่าหนึ่ง
อันนั้นใส่
เอาบานไป
นี่ดอกบานนะ
บ้าน
นี่มาหาเห็ด
อีกสองตูม งามๆ ครับ
ไข่ก็มีให้
ลายให้ก็มีกัน
พูนก็มี พูนก็มี ได้อย่างละดอก
นี่มีกี่ตุ้มเอ้ย มีสอง
เนี่ย แอบขนาด
แอบหนี
ก็ยังไม่พ้น
ลบคนเลาะป่า
ไข่ค่ะ หนึ่งไข่ พอได้อยู่
เจอแหมไข่หนึ่งครับนี่
บ่มีหมู่
ใหญ่อยู่ ไข่ใหญ่อยู่ ดอกใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกใหญ่ขนาด
เจอสองดอกแกงอิ่มเลยค่ะเนี่ย
นี่มาเจอกำลังตูมงามอยู่เนาะ
ปาด สองอัน สองดอก
อุดมสมบูรณ์แน่นอนเนาะ มันโดนอิ่มน้ำฝนตก ฝนตกก็เลยดอกงามๆ ครับ
พี่น้องเอ้ย ทับถมในกะต่า บ่พอบ่เห็นดอกเห็ดหยัง
บังหมดเลยครับ ไปหาต่อครับ หาต่อ เจอไข่แล้วครับพี่น้อง ไข่งามๆ ครับนี่
งามงาม มันไข่เห็ด แมงยังบ่กินอยู่ สวยงาม
สองมื้อแล้วเนาะ มาโคกนี่เนาะ
สามแล้วกะ อันนี้ดงดอกนี่อ้วนอยู่เนาะ
เดี๋ยวนี้ดอกเห็ดอ้วนดีครับ
ดอกนี้ดอกน้อย จิ๋ว ดอกหนึ่ง ดอกนี้บานค่ะพี่น้องเอ้ย ดอกบานเอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งก็แซ่บอยู่ครับ อยากเห็นดอกบานครับ ปะไข่มาแล้วครับพี่น้อง
ตึงไข่ตึงตูมอยู่ในกัน
โอ้ ช่วงนี้หมานไข่ระโงกครับ สองไข่ ตูมครับ หนึ่งตูมงามๆ
ตูมใหญ่ๆ อยู่ มันเป็นปาดขี้ดินออกพี่น้อง ปาดหลายกะซ่า ให้มันเปื้อนแต่กะต่า
อันนี้ตูมใหญ่อยู่
ไข่หนึ่ง อีกดอก นี่ออกอยู่ดอกเดียว ตัวโปรด หมู่ก็บ่มี
เรื่อยๆ ครับ เรื่อยๆ หากันเรื่อยๆ ครับ
หนึ่งดอก หนึ่งไข่
ไข่น้อยๆ
หนึ่งตูม
หมด ไข่น้อยๆ
ไข่น้อยๆ สองไข่
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ย เห็ดผึ้งดอกงามๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยว ยังน้อยอยู่ครับ
โอ้ย บานเฒ่าทิ้งหมด เสียดายเนาะ เมื่อวานบ่ได้มา มื้อนี้ลองลงมาเบิ่ง ข้อยก็เสียดายเห็ด มันบานหมด
เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง
กำลังลุ้นอยู่ว่าสิว่าเห็ดหยังน้อวะ
เห็ดตะไคร้ ทางเหนือมันฮ้องเห็ดด่านครับ ทางอีสานมันฮ้องเห็ดตะไคร้
เอาไว้ให้เขาเจ้าเขา ดอกน้อย
ๆ โอ้
ดอกน้อยจังซี่ละผัดแซ่บพี่น้อง บ่เคยพ้อเนาะเฮานี่เห็ดตะไคร้นี่ บ่เคยได้เห็น มีแต่ซื้อเขาเอาจ้ะ เห็ดตะไคร้นี่บ่ลำได้เก็บจักเทื่อ นี่ สะเลสะลำย่างมาพ้อหม่องมัน
ยังได้อยู่บ่
เอาตานั้นมาใส่
กะต่านี่ใส่เฉพาะเห็ด สารพัดเห็ด <laughs> แยกครับ เห็ดบ้าน เห็ดดิน ดอกหนึ่งพี่น้อง
เห็ดน้ำแป้งก็ออกนำ
น้ำแป้ง เห็ดหน้าขาวไง ดอกฟูๆ ครับ
มีหลายดอกอยู่จ้ะ พอป่นล่ะ
เจออีกตูมครับ นี่ ตูมงามๆ อยู่เนอะเนาะ ตูมสวยๆ
จ้า ตูมกำลังงาม
ดอกอีกหมกงามนะครับ
สาวหน่อย <laughs> กำลังออกจากไข่
รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกับตะกี้ หันไปไหมเนาะ ถึงเกิน
เจออีกแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดมื้อใดฝนก็ตก ค่ำ
ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานก็ตก วันนี้ก็ตก
สามสี่ดอกอยู่ในกันหลายๆ
สามสี่ดอก
แน่ๆ หน่อยเนี่ย
สองไข่ สามไข่ สี่ไข่ครับ มาทุกมื้อก็ออกทุกมื้อ
ไข่งาม
ๆ นี่อีกไข่หนึ่งไหม เต็งๆ นี่ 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 นี่
โอ้ <laughs> แนมบ่เห็น คนเก็บแนมบ่เห็น ของเฮา
เจออีกสองไข่ เกือบเต็มกะต่าแล้วครับพี่น้อง เห็ดระโงก
นี่ตานี่เห็ดระโงกหลายๆ กัน
เจอไข่ เจอไข่ สองไข่ครับพี่น้อง ไข่งามๆ
ไข่อันนี้หน่อยนะ
อีกหนึ่งไข่พี่น้อง ตอนนี้ฝนตก ตก ตก หยุดหยุดครับ บางคลิปก็ถ่ายแน่ บ่ได้ถ่ายแน่ นี่แหละ พอต่อไปครับ
มันงามแต่มาเหลือใจเด้บัดนี้ฮะ
อยู่คู่กันพอดี โอ้ย งามขนาดพี่น้อง
ปาด มาไข่น่ารักไหม ไข่ใหญ่หลายกับบ่นี่ มองนี่กำลังงาม ซ้ำนี่กำลังงามพี่น้อง กำลังเป็นน้ำหนัก สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ หมานคือเก่า ได้หลายอยู่จ้า นี่ได้ ถ้าให้มันบ่บานนะ ล้นกะต่า ไปแค่สองโคกเอง
ถุงนี้บานครับ
มื้อนี้เฮามาสายเนาะ
นี่เห็ดผึ้งครับ
เห็ดผึ้ง เห็ดตะไคร้รวมกัน อันนี้เห็ดระโงกล้วนๆ จ้ะ
เห็ดระโงกล้วนๆ ครับ
ระโงกขาว ระโงกเหลืองกับปนกันหนึ่งกะต่า
ไข่ก็มีครับ
โอ้ย บานถิ่มหมดหลาย บานหลายคักพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่บานนี่ได้เต็มสองกะต่าพุ่นนี่นี่
บานเอาไปนึ่งครับ
ไปนึ่งกับตำบักหุ่ง ฝนก็ตกเพราะฝน
ตกตกหยุดหยุดครับฝนวันนี้
มื้อนี้หาเห็ดอาทิตย์นี้ตกทุกมื้อเลยอะฝนน่ะ จั่งใด๋เฮาก็สิเมือกันก่อนเด้อจ้า เที่ยงล่ะ มาเมื่อ 9 โมง มาฮอดป่า 9 โมงเช้า
ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ หา
หาเห็ด 3 ชั่วโมง ครับ สองโคก
ครับ สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็จะลาไปก่อนนะครับ เอาไว้มื้อใหม่ คลิปใหม่ชมกันใหม่นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คนมักเลาะป่าอีสานพาลุยนำนะครับ
สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของเฮาจ้า
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย กลับบ้าน